ครับ นี่นะครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ครับสวัสดีทั้ง20 user นะครับ นี่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ น้ำป่าไหลหลากเขตตำบล เขตอำเภอหล่มเก่านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พวกเราทีมมูลนิธิร่วมกตัญญู เพชรบูรณ์หล่มสักนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ถึงบ้านวังขอนนะครับแต่ไม่รู้ว่า ถึงไหนนะครับตอนนี้ ตรงนี้กำลังจะอพยพ ครับปลอดภัยครับปลอดภัยทั้ง4ท่านนะครับ ปลอดภัยทั้ง4ท่านที่ไหนครับบ้านวังขอนครับ อำเภอหล่มเก่าครับบ้านวังขอนอำเภอหล่มเก่าครับ ในน้ำป่าไหลหลากนะครับนี่นะครับ พวกเรา มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับลงพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่สดๆเลยนะครับ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่คงน่าจะท่วมนะครับ ว่าน้ำ ตรงนี้เยอะมากนะครับ สวัสดี100ท่านนะครับ100ท่านนะครับ ครับปลอดภัยครับ ปลอดภัยกำลังจะไปเอาบ้าน หลังนู้นนะครับ บ้านหลังข้างในนู้นนะครับ สวัสดี130 user นะครับ ดูนะครับ มวลน้ำนะครับ มวลน้ำ กำลังไปแล้วนะครับมวลน้ำ นี่นะครับ สวัสดี160ท่านนะครับ ทวนขึ้นฝั่งนู้นเลยเหรอ บ้านแกนะ แล้วเดินไปได้ปะเนี่ยสิบิว
กูได้หรอน้ำแดงนะ
อาสาด้านในอาสาด้านในเพชรบูรณ์05อาสาด้านในครับอาสาด้านใน
สองครับ
ไอ้บ้างแม็กเอ้ย
ช่วงนี้ช่วยเหลือได้4 รายแล้วครับเหลืออีกประมาณ 4-5 รายครับอยู่ด้านในครับ
น้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยว
ช่วงนี้น้ำเชี่ยวมากเลยครับ
การออกมาข้างนอกใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับน้ำพัดบ้านพังครับอยู่ไม่ได้ครับ
ป้องกันเหตุแต่บ้าน
เบียร์ ไอ้ถ่ายรูปไปหน่อยนะตอนเอาคนขึ้นนะ
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ครับป๋า
คนถ่ายรูปไหมขอคนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปภาพนิ่งหน่อยส่งมาไลน์กลุ่มให้หน่อยผมป๋าจะส่งรายงานเข้ากรุงเทพ
ก็ดีกว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมส่งไปให้ครับป๋า
ไอ้ตอนที่ช่วยคนขึ้นเรือเด้อแน็กไอ้เบียร์เด้อ
เดือนยังไม่ได้มาบอกไป
เรือเข้าไปถึงป๋า มันมีสูงต่ำอยู่อ่ะ มันเรือเข้ามาไม่ได้มันต้องเดิน มาประมาณ100 เมตรอ่ะ
เอาต้องเอาคนเดินมาขึ้นเรือแล้วก็เอามาข้างนอกใช่ไหม
บ้านวังขอนนะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
ไปเบิร์ดบ้านหลังส่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บอกไปบนอะไรครับยาย
อันไหนก็ครับ
ยายจะออกมาเพราะนะประตูจะหัก
ใหญ่ออกมาบ่
ประตูมันจะหักแล้วนะ
อีไปบ่ล่ะ
เบียร์ส่งรายละเอียดมาให้ป๋าหน่อยส่งรายละเอียดมาให้ห้อง ร่วมรถสักหน่อย
ดำเนินการเวลานี้ครับ
จัดการเลย
ไอ้เนี่ยเดี๋ยว
สวัสดี300ท่านนะครับ นี่นะครับน้ำ สูงมากนะครับตอนนี้ น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ บ้านวังขอนครับอำเภอหล่มเก่านะครับ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตะเน็กมาเนี่ยอ่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อำเภอหล่มเก่าครับอำเภอหล่มเก่าครับ บ้านวังขอนครับ บ้านวังขอนนี้ตำบลยังครับเนี่ย
ตัดก่อยครับตัดก่อย
ตัดกอยเนาะยังอยู่ตัดกอยอยู่เนาะ
ตัดก่อย
ครับ ตำบลตัดกอยนะครับสวัสดี300ท่านนะครับ ก็มาติดตามรับชม นะครับ มีคนแก่ที่อยู่ข้างในบ้านนะ
ข้างในบ้านก็คน
ต้องคนเขาอีออกมาข้างนอกมั้ง
เดินบ่ได้ผู้นึง พิการไอ้ฮั่นผู้นึง
เดินบ่ได้ พิการดี
บ่พิการเดินบ่ได้อะ เอามาพักเอามาพัก
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทำเพราะว่ามาแล้วตะกี้นะรถมันคือแบบโอ้ยตาย มันห้าทางได้
ครับ
เบียร์ก็ไม่ใช่ว่าไปได้หรือ
เฮงจังซะนะ
น้ำมันแห้งมันบ่เป็นน้ำนี่ถือลงสั่นได้บ่ล่ะ
แม่น นี่ครับ ช่วยเหลืออพยพคุณตานะครับ สวัสดีครับคุณธนิตานะครับบุญประเสริฐนะครับ
เจ๊จะบอกลงมา อ๋อไปทางเลยแต่ตาข้างหน้าได้บอกข้างหน้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับแม่น้ำมันจะลงไปแม่น้ำป่าสักหมดนะครับ แม่น้ำเส้นนี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาพอลงมาข้างมือนี้ก่อนพี่ยายจับไปก่อนเอาตาไปก่อน ยายจับไปก่อนไปเลย
มี350ท่านนะครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ
จับอุ้มไปเนี่ยมันง่ายกว่า เออ อุ้มไปกันอะไรนี้ วิวไหวหมดละ ขึ้นหลังดีกว่า ขึ้นหลังขึ้นหลัง
ไอพี่เบล
ลงไปเอา
อุ้มเราเดินลัดบ้านหลังนี้ไป
บ้านเนี่ยไป
นั่งก็ได้
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ประคองหลังให้เลย ก็เลย ก็ ตามลงมาเลยประกบหลังไประวังบัก
นะครับ
เดี๋ยวเบนเซิร์หน้าไปก่อนว่ามันมีบักมีอะไรไหม
ได้พี่
เกียร์มาจับหลังพี่ ยายเอา
นะครับ
เดินไปอยู่บ่เดินไปผมย้ายบ่ไหวแล้ว ขอให้ขึ้นหลังก่อน
นะครับ ไปหนึ่งท่านนะครับเหลืออีกคุณยายนะครับคุณตาไปแล้วเหลือแต่คุณยายนะครับ นี่นะครับ
เอาเส้นดีนะ มาเลยครับลงมาเลย เกียร์มาเลยเกียร์มาเลยยายเกียร์ มาเลยมาเลยครับมาเลยยาย
ขอไว้
เกียร์มา
ต้องขอแน่ๆจะไปหาของที่ละหันเดี๋ยวว่า
ได้ได้ครับได้ได้ได้ตู้นะครับ
เดี๋ยวมีเด็กน้อยตุ้มตุ๊ดไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะต้องห่วงเราไม่ค่อยเข้าบ้านเองแม่ แล้วตะบิวก็มาแล้วเราห้องซอย
เชิญหน้าพี่หน่อย
ได้พี่
ไหม
มาได้เหรอ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เอาข้ามเลยโน่ แย่เนี่ยขึ้นตรงนี้ครับ
ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลยขึ้นได้ ไอ้มุดเอามุดอ้อมมากันเบิดแล้ววะ
พี่มุดไปเนี่ยอยู่กับยายอยู่ด้วยนะ
อ้อมมากันไหมเนี่ย
บเดินขวางทางน้ำให้พี่แน็กเดี๋ยว
แม่พี่ก้าวขาสูงเลยนะไม้ไผ่เหยียบไหมผมเหยียบอยู่
ป๋า
ได้ ไป ได้
เพชรบูรณ์05ลำดับ19
เจมไป
โอสอง
ครับ
ป๋าครับมีคนแก่อีก2รายนะครับอพยพออกไปข้างนอกครับผม
ตอนนี้กำลังออกมากี่รายครับ หรือว่าแค่2ราย
ตอนนี้แค่2รายครับกำลังอพยพออกจาก63ครับ
ที่หมายรับทราบ
ซ้ายมือนี่ก็ได้พี่
ยายเกาะคอไว้ได้บ่ ยายเกาะคอไว้ได้บ่
มีที่สูงที่ต่ำนะครับ
ประกบหลังบ่
นะครับ อพยพออกไปด้านนอกนะครับ มาปัดภาพมาดูฝั่งนี้นะครับ
ยังไงแล้วทีมเรือบันทึกภาพตอนเคลื่อนย้ายมาด้วยนะครับ
สองข้อความครับ มีคนแก่นะครับ แก่นะครับ
ถือมาอย่างนั้น
ต้องการน้ำเฮียงนี่นะเฮียไปบ่ได้อะ
อยู่ไหนเรา
อีกอะเห็นบ่
โอ้อยู่หลังนั่นเอง
ที่นั่งเห็นขาอยู่นะ
นั่นจากคนครับสอง
นะครับมีคนเก่นะครับ ผู้เฒ่าเราก็เด็กน้อยบ่ครับ
ครับผู้เฒ่าราคา14 15 ปี15 ปีคนนึง
นั่นบ่ครับ บ้านวังขอนนะครับ ตำบลตัดกอยนะครับ บ้านวังขอนครับตำบลตัดกอยครับบ้านวังขอนตำบลตัดกอยครับ
บ่ไปเราไปแล้วเจอเราแล้วลูก
นะครับ
เข้าไปแล้วก็ปล่อยข้างบนแล้วก็ถูกขึ้นใหม่
ดูระดับน้ำนะครับ แล้วเป็นน้ำ เชี่ยวด้วยนะครับ มาเยอะครับมาเยอะครับ น้ำขึ้นอีกแล้วนะครับตอนแรกยังเท่าเอวนะครับตอนนี้จะเท่าลิ้นปี่แล้วครับ
ไม่งั้นก็ต้องเหมือนเดิมอ่ะ
นี่ครับ
ก็เหมือนเดิม
เจ้าตูบนะครับ
เดี๋ยว ผมไปเอาเชือกมาเพิ่มแล้วอย่าเข้ามาใหม่อีกรอบนึงเพราะเชือกไม่พอเดี๋ยวไปเอาเชือกยาวมาเลย แล้วผมเข้ามาใหม่มึงแกเพราะแกดูนั่นก่อน นี่ไหนอย่าเข้าไปหรอก เนาะ บอลพี่รอนี่ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเชือกผมผู้วายไปข้างหน้าพอเดี๋ยวมา
สวัสดี ยังครับยังครับ คุณ
ตรงนี้มีผู้ใดเอาไป
สมบูรณ์เทืองน้อยนะครับ
ผมเอาไปปั้งเลย ผมมีเรือจอดอยู่ทางนี้ จะนั่งเรือไปมีบ่ครับ มีบ่มาถ้ามีผู้ใดไปบ่ครับ ยายไปบ่เดี๋ยวให้น้องประคองไปไปขึ้นเรือครับเดี๋ยวต้องไปขึ้นเรือ มีบ่ครับมีบ่ ก็เรือไว้นะผู้ใดออกไป
สวัสดี388ท่านนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีม ตอบโต้
อย่าพ้น
ภัยพิบัติมูลที่ร่วมตันยู
เพราะว่าตรงนั้นมีน้ำแห้ง
เพชรบูรณ์
แต่แค่
หล่มสักนะครับ สวัสดี400ท่านครับ บ้านวังขอนครับ
สวัสดีครับตอนนี้เริ่มตอนอยู่หล่มสักนะครับลงพื้นที่ช่วยเหลืออพยพนะครับประชาชน ได้รับความเดือดร้อน ในเกี่ยวกับน้ำหลากนะครับน้ำหลาก ตอนนี้อยู่บ้านบางขอนนะครับตำบล
ตาดกอย
ตาดกอยนะครับตำบลตาดกอยบ้านบางขอนตำบลตาดกอย เมื่อช่วงดึกนะครับมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็มีน้ำหลากทางบ้านตาดกอยมาแล้วตาดกอยลงมาตอนนี้บ้านบางขอนนะครับน้ำกำลังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอพยพได้2ครัวเรือนแล้วนะครับ
อาสามีกี่นายครับ
ตอนนี้อาสาเราร่วมปฏิบัติการก็15 นายนะครับ15 นายเรือ1ลำนะครับพร้อมอุปกรณ์เชือกอุปกรณ์ทางน้ำนะครับ เข้าช่วยเหลือบ้านวังขอนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะกลับออกไปเอาเชือก1รอบแล้วเพื่อเข้ามาช่วยบ้าน อีก1หลังนะครับเป็น2ตายายเราต้องการเชือกยาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปตอนนี้เราพา ประชาชนนะครับที่ช่วยอพยพมาออกไปสู่ตรงข้างนอก นะครับสู่ตรงข้างนอกก่อน สถานการณ์น้ำตอนนี้น้ำไหลเชี่ยว
เบียร์เบียร์
ครับพี่ยอดครับ ขอบคุณมากครับพี่ยอดครับ
ครับ
เบียร์
เชี่ยวแรงนะครับเชี่ยวแรงมากนะครับตอนนี
แม็กแม็ก้
เชี่ยวแรงมาก
ครับ
เพราะว่า รอบๆหมู่บ้านนะครับตอนนี้รอบๆหมู่บ้านคือ
แม็กแม็ก
ครับป๋าครับ
ห้วยนะครับคือห้วยรอบๆหมู่บ้านนี่คือห้วยหมดเลยนะครับน้ำได้เอ่อล้นทะลักเข้ามานะครับ
มาหรือยังครับ
นู่นที่ท่านมองเห็นนู่นก็เป็นห้วยเหมือนกันนะครับห้วยเหมือนกัน
กำลัง ออกมาครับ
นะครับ
เอามาจากคนแท้นะไอ้เบียร์สองคนที
สี่ตอนนี้สี่
สี่คนป๋าสี่คน
ตอนนี้เราอพยพไปสี่คนก่อนนะ
แกทั้งหมดสี่คนนะ
แม่นครับแม่น
ครับออกไปข้างนอก
ตอนที่ออกมาไหวหมดแล้วเบียร์ น้ำมันมาหลายเพราะเก้าตัวของนอกนะ
น้ำเพิ่มเดี๋ยวต้องเอาเรือเข้ามา เรือริมมาได้อยู่น้ำเพิ่ม
แม่นแม่น
นะครับ
ใจตรงเรือที่โตพาดไปน้ำแรงๆตอนนี้แล้วน้ำระดับตกเลย
ระดับน้ำก็ยังเพิ่มนะยังไม่ทรงตัวนะครับ
ครับครับ
เป็นน้ำหลากนะครับเป็นน้ำหลากเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทรงตัวยังเพิ่มระดับนะครับเพราะตอนเดินมาตรงนั้นบางจุดมันไม่มีน้ำแต่ตอนนี้มีน้ำแล้วนะครับน้ำริมถนนแล้ว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา อพยพ4คนออกไปก่อนแล้วเราเอาเชือกกลับเข้ามาช่วยอีกบ้านหลังนึงนะครับระดับน้ำ เขาบอกประมาณอกแก้ไขประมาณคอครับ แล้วก็ ท่วมหัวนะครับ เดี๋ยว เราจะดูว่าเอา เรือเข้ามาได้ไหมนะครับเพราะว่าอันตรายเหมือนกันนะครับเราก็คิด วางแผนรอบคอบนะครับ คิดวางแผนรอบคอบให้ดี ก่อนช่วยเหลือนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันที่ติดตามเรานะครับตอนนี้ เราเร่งช่วยครับเพราะเมื่อกี้ก็ น้ำซัดเข้าบ้านนะครับพอน้ำซัดเข้าบ้านปั๊บ บ้านพังนะครับบ้านพังข้าวของกระพุงกำแพงพังนะครับเมื่อกี้เข้าไปช่วยบ้านก็ลั่นแล้วนะครับบ้านลั่นเพราะแรงน้ำมันมหาศาลมันกระทบเข้าไปนะครับตอนนี้
ขอบคุณมากครับพี่ยอดครับ
เราเอาเรือไว้
ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
จุดนี้นะครับผมประเมินแล้วน่าจะลินมาได้อยู่ นะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับในส่วนของนี้นะครับ เพราะดูจากสถานการณ์น้ำแรงมากเลยนะครับ
โอเคครับ ตอนที่เรามาตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนที่เรามาตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนแรก เรือ เข้ามาไม่ได้นะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้เรือเข้ามาได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีทั้ง550 user นะครับ
เอาลง เพชรบูรณ์05228เพชรบูรณ์05228แชร์แชร์ ป๋า
อ๋อตอบแทนแล้ว
มันมีหลังนี้นะครับข้างในสุดนะครับยังห้วยเลยตอนนี้
มีเด็กด้วยนะครับ มีเด็กนะครับ
ยายต้องการออก แต่ระดับน้ำนะครับถ้าลิบหัว
ปอ
เดี๋ยวตอนนี้ กำลังออกไปเอาเชือกครับแล้วก็วางแผนเข้าช่วยเหลือครับ
ขอไปด้วย สวัสดี600 user นะครับ อพยพผู้ประสบภัยนะครับ
ไอ้แน็ก
ตรงนี้น้ำมันขึ้นนะพี่เบล
ครับครับ
น้ำขึ้นน่าจะเท่าคอแล้วตอนนี้
ครับป๋า ครับครับครับ
ยังไม่ทราบนะครับว่าถึงลมสักประมาณกี่โมงนะครับแต่น้ำ แรงมากเลยนะครับ ขึ้น ระวังนะระวังนะ
ตอนนี้กำลังอพยพนะครับทั้งหมด4คนนะครับ4คน
ปอมาอยู่ฝั่งนี้
1 ครัวเรือนนะครับออกไปข้างนอกนะครับ รายงานสถานการณ์น้ำนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ
นะครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยตัวนี้ อกมาคอแล้วนะครับ
ว่าสองตายายอยู่ข้ามห้วยแล้วล่ะต้องวางแผนเข้าไปรับใช่ไหม
ถูกต้องครับต้องวางแผนเพราะน้ำกระแสแรงมากครับแล้วก็มีความลึกครับลิฟ ท่วมหัวครับ เดี๋ยวต้องใช้เชือกยาวแล้วก็วางแผนดีๆครับเข้าไป
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ จะเอายังไง
แข็งแรงไหมแน็ก
วสา ก็ยังพอทำงานปกตินะครับก็แต่ผมว่าไม่สู้แรงน้ำครับถ้าเอาเรือมา แต่เรือเข้าไปถึงนะครับเมื่อกี้ออกมาน้ำเพิ่มครับ
ผอเป็นหนึ่งผอ
ผมเด็กให้เย่งตีนยางเอา
เนี่ยทางที่ผมผูกเชือกลายไว้ครับตอนเข้ามาตอนนี้น้ำขึ้นนะครับตอนนี้เท่าอกแล้วตอนแรกมาแค่เท่าเอวเองนะครับตอนนี้เท่าอกแล้วขึ้นเร็วมากครับ แจ้งไลน์ครับแจ้งไลน์ถ้า
ขอบคุณมากครับ
อาสาสมัครว่างเว้นให้25มาเลยครับมาเลยช่วยกันต้องการเชือกนะครับ
บัง ขึ้นมาไวบ่
เราต้องการเชือกเพิ่มเติมครับ
ขึ้นมาจับกล้องเลยเดี๋ยวติดเครื่อง
ถูกต้องครับถ้าเพิ่มเติมอยากต้องการเชือกครับเชือกเราไม่พอ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องจอดก่อน เอาบัง
ตรงนี้แรงตรงนี้แรงเดี๋ยวขี่เรือออกไป
เร็ว จับไว้ สวัสดี600ท่านนะครับ
ที่ขึ้นไปเลยก็ได้ ไม่เรือเล่นเกาะไม่ได้ครับเรือพอเรือพัดลงไปกับน้ำเดี๋ยวเรือจะได้ปลิวออกมาเอง นะครับเอ้ยอย่าเพิ่งจอดก่อนสตาร์ทเครื่องก่อน
จอด
จอดก่อนสตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยวปอ อย่าอยู่ห่างเรือเพราะ
ปอมาอยู่ตรงนี้
ว่าห่างปัดมานี่แน่นอนแดนเบล
ไปอยู่ข้างหน้า ไปอยู่ข้างหน้า
จะปล่อยให้เรือไปก่อนไหม เอาจับหน่อย
บัง
ไม่งั้นเบียร์ มึงรอก่อนเดี๋ยวจะเดินตามไปก่อนแล้วก็ค่อยขี่เรือไป
โอเค
ด้านจะเบลเดี๋ยวเรานำออกไปก่อน ไปเกาะเชือกลายไปเชือกแดง
สวัสดี 660คนดูนะครับ
ไปก่อนนะ ไปจะเบลไปก่อนเรือออกไปก่อน ไหวแรงน้ำเปล่า
ระวัง แบงค์กดสายไฟให้แกดิ
ไหวไหมเบลถ้าเดินเกาะเชือกไหวไหม
สวัสดี670ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปอดึงออกไปหน่อยชิด สายไฟไปนะ
ป๋าซูมมาแล้วบันทึกภาพได้ไหมผมไลฟ์สดอยู่เลิกไลฟ์ไม่ได้
ให้โทรมา
ได้ป่ะ โอ้โหตกมา300เลยเฮีย แม่ง600จะ700แล้ว โอ้ยบ้านเขาพังแล้ว เรือตำบ้าน โอ้ย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ระวังระวัง
ดึงเรือแม่ดึงเรือเลย
แป๊บดึงเชือกไปเลย
เฮ้ยเกียร์ว่างใช่ป่ะ
เดี๋ยวว่างแล้ว
เออเกียร์ว่างแล้วป๋าไปแล้วไปแล้ว ดับเลยเบียร์ดับเลยเบียร์ดับเลย
บอเรือมันซัดมาไหวเมื่อกี้เนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามาหมดแล้วก็ให้เรือมาอิสระไปเลย
โอ้โห ยิ่งจอดตรงนั้นยิ่งไหลมาเรื่อยเลยนะ มันต้องซัดเข้าไปเลย แล้วไปจอดอีกทีตรงนู้นเลย